สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาพบกับผม จ่าแจ็คนะครับวันนี้จะพามากิน นี่เลยครับ ไข่ลูกเป็ดเวียดนามครับ ลูกเป็ดเป็นตัวเลยนะครับเนี่ย ที่เราจะมากินกับส้มตำนะครับแล้วก็จะมีผัก นี่มีลูกมะเดื่อชิงครับ ผักชีแล้วก็มี กระเทียมดองครับ เป็นกระเทียมโทนดองครับ เอาเลยครับ ไข่ลูกเป็ดเวียดนามครับ อันนี้เป็นน้ำจิ้มที่ให้มานะครับ ลองดู ไข่ลูกเป็ดเวียดนาม เป็นตัวอยู่เลย ไข่ลูกเป็ดเวียดนาม ราคาก็แพงใช้ได้นะครับ ตกฟองละยี่สิบ กลิ่นเขาจะค่อนข้างแรงนะครับ ต้องกินคู่กับกระเทียมดอง มาเดือชิงครับ มันเดือชิงจะออกฝาดๆ <coughs> ตรงนี้น่าจะเป็นไข่ขาวนะครับ มันด้าน กินก็กินได้นะครับ จะแข็งๆ แข็งมาก กินไป ไข่ลูกเป็ดเวียดนามครับ อันนี้ เรียกผักอะไรไม่รู้ มันกรอบเลยอะ ผักเป็ดหรือเปล่า ใครรู้จะตอบทีนะครับ จะกินกับพวกลาบ ดีไปซื้อ ส้มตำมาแล้วเขา เขาใส่มาด้วย ก็เลยกิน เฮ้ย อร่อยดีอ่ะ ก็เลยไปปัก ปรากฏมันขึ้นครับ ขึ้นง่ายมาก กรอบอร่อย เดี๋ยวผมจะปอกให้ดูนะครับ เป็นยังไง ไข่ลูกเป็ดเวียดนาม แต่ใครที่ ไม่ชอบกินคาวๆนี่ อย่าได้หามาลองนะครับ กลิ่นมันค่อนข้างแรง กลิ่นมันค่อนข้างแรงเลยครับ ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ ดู นี่ขนออกมานะครับขนลูกเป็ด เป็นลูกเป็ดเวียดนามครับ ตรงนี้เราจะไม่กินมันแข็งครับเนี่ย เป็นไข่ขาวด้าน จะกินแต่ไข่แดงมัน กับตัวลูกเป็ด <coughs> ต้อง อาศัยน้ำจิ้มเยอะๆหน่อยครับ เพราะกลิ่นค่อนข้างแรงครับ มะเดื่อชิงออกทั้งปีเลยครับ กินกับน้ำพริกกะปิกินกับแกงเผ็ด อร่อยมากๆเป็นผักเครื่องเคียง กรอบ ออกฝาดนิดๆ ส้มตำ นึกถึงแบบ สมัยแข่งกีฬา มันจะมีส้มตำแบบเป็นถุงอะ คือมันอร่อยมาก คือตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็ยังไม่เคยเจอครับ ที่ถุงละบาทสองบาทอะ เราใช้มือหยิบกินอะ <coughs> เดี๋ยวเราลองดูอีกลูกนึง นี่บางคนเขาเขากินกินน้ำจากตรงนี้เลยครับเขาบอกว่า มันเหมือนน้ำมะพร้าว สดไปเลยอ่ะ เดี๋ยวผมลองดูดิ <coughs> มันค่อนข้างคาวนะครับ ว้า โอ้ <coughs> เตย ไข่ขาวเราจะไม่กินครับ อืม ซื้อมา หกลูกร้อยยี่สิบบาท ผักชีครับ โอเคนะครับเพื่อน ใน คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ